สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ทีมงานบุญพารวยอีกเช่นเคยค่ะ คุณพ่อคุณแม่จ๋าวันนี้มีชุดเด็ดชุดเด็ดเด็ดชุดดีๆมาฝากมาตอนคุณพ่อคุณแม่เนาะค่ะ ก่อนอื่นก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้กำลังแรงใจแอดเนาะค่ะ เพื่อได้นำคลิปต่อๆไปมาฝากมาตอนคุณพ่อคุณแม่เนาะวันนี้ก็มีชุดสามตัวเด็ดๆมาฝากนะคะเพิ่นให้ถึกมาแล้วสองงวดติดๆนะคะท่านผู้ชมเฮามาล่อรุ่นงวดนี้เป็นงวดที่สามไม่รู้ว่าจะเข้าหรือจะหลุดเนาะค่ะ แต่เก่าผันมาหอนหูเฮาแล้วมัน มันกะหาลังงวดกะถือหาลังงวดกะบ่ถือเนาะค่ะ แต่ว่าชุดสามตัวตรงๆก็คือ ก็อย่าลืมกลับหกประตูนำเนาะค่ะคือจังงวดที่แล้วนี่เพิ่นให้มาเนาะงวดเพิ่นให้เริ่มให้มาตั้งแต่วันที่สองพฤษภาเนาะค่ะสองพฤษภาที่จริงจะเป็นหนึ่งพฤษภาแต่ว่า เป็นวันแรงงานเนาะค่ะเพิ่นก็เลยเลื่อนออกเป็นวันที่สองพฤษภาเนาะค่ะเพิ่นก็ให้มานั่นละเดี๋ยวจะบุญที่ย้อนหลังให้เบิ่งนะคะให้มาแล้วสองงวดติดติดชุดสามตัวตรง ชุดสามตัวโต๊ดเนาะค่ะส่วนมากจะมาสามตัวโต๊ดนะเออก็บ่ได้ตรงปานใดดอก นั่นละวันนี้ก็ มีหลายอันหลายอย่างหลังจากจบคลิปนี้เนาะค่ะจะบุญก็จะเฮ็ดคลิปอ่าไปแจกโรงทานเนาะค่ะสำหรับอ่าหวยซองละหนึ่งพันนะคะ วันนี้หลังจากแจกโรงทานเสร็จนะคะ
แจกโรงทานเอาเลขนำน้องนัท
อือแจกโรงทานเอาเลขกับน้องนักเด็ดอ่าเด็กสัมผัสผีด้วยนะคะ วันนี้ช็อตเด็ดแน่นอนเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งน้ำค่ะ บรรยากาศแจกโรงทานแล้วก็สิพาไปสัมภาษณ์น้องนัทค่ะผู้ใดพลาดคลิปต่อไปถือว่าพลาดนะคะ น้องนัทเด็กสัมผัสผีงวดเมื่อกี้เนี่ยเจ้าของตัวเลขหกศูนย์เม็ดเดียวนะคะหกศูนย์เม็ดเดียวเลยผียายเฒ่าบอกว่า เพิ่นตัวมาหาแม่เนาะเพิ่นเอิ้นหนูว่าแม่แม่ผียายเฒ่าบอกว่าจะให้อันนัดน่ะ อีกสี่งวดติดว่าซั่นเพิ่นว่าใจถึกอีกสี่งวดติดเพิ่นน่ะพาดผียายเฒ่าว่าเพิ่นน่ะบ่ลูกแม่นจ้าว่าซั่นมามื้อวันพระเลยผียายเฒ่ามาบอกน้องนัดน้องนัดกับให้ยายเนาะฟ้าวโทรมาหาเฮาเพิ่นเอิ้นแม่เนาะเพิ่นก็ว่าแม่ นัดน่ะ ได้แล้วดิงวดนี้สามตัวแม่คือบ่ออกมาสัมภาษณ์ว่าซั่นเออแม่จะไปอยู่ค่ายากงวดนี้ว่าซั่นเด้ก็มื้อนี้เราจะออกไปนะคะ ไปแจกโรงทานด้วยนะคะ อ่าก็อนุโมทนาผู้ที่คุณพ่อคุณแม่นะคะ ร่วมเนาะร่วมกัน เจไอ้ยังก่อสิว่างได้เหรอฮึ คิดบ่ออกอ่ะเฮามาเบิ่งกันเลยค่ะเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นคลิปแจกโรงทานแล้วก็คลิปอ่าเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งทุกอันเนาะค่ะเฮามาเบิ่งงวดที่หนึ่งเพิ่นให้มาจังใดจังใดถึกจังใดเนาะค่ะ เออ เอางวดที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเขียนชุดสามตัวตรงๆก่อนนะคะ เขียนไปเลยค่ะ ชุดสามตัวตรงๆสามตัวตรงๆนี่บ่แม่นว่าบ่ถือโต๊ดเด้ค่ะ เฮาก็กลับเอานะบ่แม่นว่าเออเพิ่นให้เฮาสิไปเอาโลดเอาเริ่มตั้งแต่วันที่สองพฤษภาได้ที่เพิ่นให้มาเนาะเดี๋ยวบุญขอย้อนหลังให้เบิ่งก่อนนะคะ สองพฤษภานะคะสองพฤษภามาเพิ่นให้มาหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะคะให้มาตรงกันกับเลขอันหวยซองที่เพิ่นให้หนูเลยตัวนี้ หนูก็บ่ได้สนใจแล้ว หนูมักหนึ่งหนึ่งนี่เนาะหนึ่งหนึ่งเจ็ดพี่เนาะหลายแล้วก็หกหนึ่งเจ็ดนะคะเลขที่วกไปวนมาอยู่ยังสี่เด้อค่ะ แล้วก็เจ็ดหนึ่งหนึ่งนะคะ กันออกหนึ่งหนึ่งเจ็ดงวดนั้นหนูจะได้หลายอยู่มันหนูก็ถือก็สองตัวเนาะงวดนั้นมันออกหนึ่งหนึ่งหกนะคะ งวดนั้นออกไปแล้วหนึ่งหนึ่งหกค่ะ เอาวงกลมไปที่งวดแรกนะคะให้เขามาแล้วสองงวดติด สามตัวโต๊ดแล้วก็สามตัวตรง ก็อย่าลืมวิ่นน้ำโพลเสเลขตรงปานนั้นเนาะเออนั่นละเอาขีดไว้ก่อนเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่จะสับสนนะคะ
บ่เป็นหยังมันบ่แตก ตรงกะแหง มันแหงข้าวเดียวนี่น่ะบ่ต้องพะโล้ให้
เออโอเค ต่อไปงวดที่สองก็คืองวดล่าสุดเมื่อกี้นี้นะคะเขาให้มาแบบไหนเราไปดูกันเลย
ไม่ค่อยสิแตกเพราะว่าหนัง
อ่า โอเคงวดที่สองก็คือสิบหก สิบหกพฤษภานะคะสิบหกพฤษภา
ตอนนี้เศร้าที่มันก็ได้แตกเดียวเดียวแล้วเศร้า
สิบหกพฤษภาให้แบบไหนเรามาดูกันเลย สิบหกพฤษภาเขาให้ที่เก้าแปดเก้านะคะ หางที่แรกเก้า แปดเก้า หางที่สอง เจ็ดแปดเก้า หางที่สาม หกศูนย์เก้า หางที่สี่ เก้าศูนย์หกนี่ก็เข่าโต๊ดนะคะเข่าโต๊ดเด้องวดนี้เนาะบ่ได้เข่าตรงนะคะแต่ว่าให้ปานนี้เราก็อย่าลืม เฮ็ดหกกลับไว้ตอนเนาะนี่ งวดนี้เข้าโต๊ดนะคะทั้งสองหางเลยนี่นะคะ อ่า ต่อไปมาเบิ่งงวดนี้ค่ะงวดสิมานี่ให้มาแล้วให้มาแล้วสี่หางคือเก่านะคะบ่รู้ว่าจะถือบ่ก็ลองให้คุณพ่อคุณแม่พิจารณาดูนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังมันก็เป็นแนวทางนะคะคุณแม่ แนวทางแค่นั้นเองนะคะนั่นล่ะก็แจ้งข่าวดีหวยซ่องพร้อมมื้อนี้หลังจากแจกโรงทานเสร็จบ่ว่าจะไปสัมภาษณ์น้องนัท อ่าบ่ว่าจะไปอ่าสัมภาษณ์น้องนัทเสร็จอาจจะ อันปล่อยเลขหวยซ่องเลยค่ะญาติคุณพ่อคุณแม่ซื้อบ่ทันเฮาต้องฟ้าวปล่อยเนาะค่ะเนาะเออที่จริงเพิ่นก็ให้มาแล้วล่ะหลังจากพ่อว่าเฮ็ดโรงทานก่อนนะลูกค่อยให้ตัวเด็ดตัวดีคุณพ่อคุณแม่เนาะว่าซั่นอ่ะเฮามาเบิ่งงวดวันที่หนึ่งมิถุนากันเลยงวดนี้เขาให้มาแล้วนะคะ หนึ่งมิถุนายนนะคะ หนึ่งมิถุนายนเขาให้มาที่แบบนี้ลองแคปไว้เด้อคุณแม่เด้อ ห้าศูนย์เก้าเลขดังตลอด เก้าศูนย์ห้า ดังตลอดกาล เก้าศูนย์สาม หก ศูนย์สามนะคะนี่ก็คืองวดนี้แคปไว้ละค่ะบ่รู้ว่าสิเข้าหางไหนเด้อ แคปไว้เลยค่ะแคปไว้เลยชอบจัดขัดผ่านเนาะ
อืม
กันผู้ใดว่าเอองวดอันคันให้ถึงว่าเราสองงวดติด เฮ็ดย้อนหลังผู้ใดก็เฮ็ดได้ก็ลองเบิ่งค่ะกะแคปไว้ก่อนคือจังหนูบอกหวยซองหนูเอามานำเสนองวดบางนึงอ่ะหนูบอกว่าอย่าเพิ่งซื้อเด้อแคปไว้ก่อน อ่าผู้เพิ่นที่มีดวงมีบุญเพิ่นก็บ่แคปแล้วเพิ่นก็จัดรถแล้ว เพิ่นว่ามันหน่อยๆหางนึงเนาะว่าซั่นเอออันนั้นก็แล้วแต่ไผแต่มัน
อ่าที่ใส่ละ
เนาะค่ะ
<coughs>
อืมโอเคเนาะ เอาน้องแคปไว้ค่ะนี่ค่ะประจำหนึ่งมิถุนายนมันก็ให้มาที่เก้าศูนย์เก้า เก้าศูนย์ห้า เก้าศูนย์สาม หกศูนย์สามแคปไว้ค่ะแม่ลองไปจิบหาลอตเตอรี่เบิ้งนะคะสนับสนุนรัฐบาลไทยของเรานะคะเอาจับงวดละใบนี่ละเพราะได้รุ่นหลายๆรางวัลแน่เนาะค่ะใบหนึ่งมีหลายรางวัลให้เราเลือกนะคะแล้วก็ตามต่อกันด้วยเราจะไปแจกโรงทานทำโรงทานวันนี้มีทั้งน้ำมีทั้งก๋วยเตี๋ยวอุ้ย มีหลายอย่าง
อืม
อืมแล้วก็จะได้ตัวดีกันแน่นอนมื้อนี้ค่ะ
แจกให้เด็กน้อยผู้เขาเจ้าบ่ใครมีอยู่มีกินนั่นล่ะ
อืมเนาะ อีหลีเด้ผู้บ่มีก็บ่มีอีหลีเด้ค่ะท่านผู้ชม
อืม
ผู้มีก็มีว่าซั่น
ก๋วยเตี๋ยวนี่ยังบ่มีโอกาสที่ได้กินเลยบางครอบครัวน่ะ
อีหลีถ้วยละสี่สิบพุ่นนี่
อืมยังไม่มีโอกาสจะซื้อให้ลูกให้หลานกินเลย
แม่น ถ้วยละสี่สิบเนาะบัดนี้หลานสามคนเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
อืม อืม
เออ
นั่นล่ะ
ก็แปะมื้อละร้อยขนาดคาบเดียวเดะนี่
คาบละ
อืม อีหลีน่าสงสาร
ผู้ผู้บ่มีโอกาสสิได้กินก็บ่มีกินเลยนับประสาหยังถ้าอัดลมคันบ่เขาบ่เป็นงานจ้างก็บ่ได้กิน
แม่นค่ะขนาดน้ำอัดลมเฉยๆนะ
มันซ้ำบ่แม่นธรรมดาเด้
อืม
ประเทศไทยเฮานี่ก็ได้
ค่ะมื้อนี้เราจะแจกประมาณเที่ยงเนาะ
เหลือตนชาติ อืม อ่ายัง เดี๋ยวก็พู้นละ
เที่ยงบ่ายนี่แหละเพราะว่า
หลังเลขออกพู้นละค่อยสิไปเฮ็ดให้เพิ่นกินอีกเฮ็ดเมนูใหม่
เนาะหลังเลขออกเราจะเราก็สิเฮ็ดโอ๊ยหลายอย่างอยู่ดอก
อืม หลายแนวเฮ็ดแนวสร้างหลายอยู่ดอก
ค่ะบ่ว่าสิเป็นหลังคาอีกเนาะ
หลังคา เอ่อฐานพระประธานเอ่อพระพุทธโสธร
อืมพู้นน่ะ
หลังคา เพิ่นสร้างตากฝนไว้หั่น
อืมเพิ่นอยากได้หลังคาเนาะเดี๋ยวมื้อนี้เราก็สิไปหลายหม่องหลายบ่อนอยู่ดอก เอาแคปหน้าจอไว้คุณพ่อคุณแม่ถ้าชอบคลิปนี้จังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางทีมงานเด้ออ่า นั่นล่ะแคปไว้นี่เพิ่นให้ถือมาแล้วสองงวดติดพอมาฮอดหูเฮาแล้วงวดนี้สิเป็นจังใดลองพิจารณาเบิ่งนะแม่เด้อชอบก็จัดขัดก็ผ่าน บางคนก็สิเข้ามาด่ามาโอ้ยเว้าหลายก็รูดเบิ่งตัวเลขโลด เออ นั่นล่ะ รูดเบิ่ง รูดเบิ่งแล้วก็ออกไปก็บ่ต้องฟังว่า เออ เขาให้มาจังใดจังใดเขาให้เน้นจังใดจังใดจังซี้เนาะเออนั่นแหละเอาสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ เวลาพอสมควรแล้ว ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะคะ ขอให้คุณพ่อคุณแม่โชคดีสำหรับแนวทางชุด สาม ตัวตรงๆค่ะ สวัสดีค่ะ